สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ไม่ได้มารีวิวเลนส์หรือว่ากล้องนะครับ แต่วันนี้จะมารีวิว วิธีเปลี่ยน Hot Shoe นี่ครับ Hot Shoe ของใครเก่าของใครขึ้นสนิม สั่งมาเปลี่ยนได้ครับ เขามีอะไรให้เราเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนเองก็ได้หรือจะจ้างร้านก็ได้ ก็ประมาณนี้ครับนี่ของใหม่ที่ผมสั่งมา
เขาขายครับ
ร้อยกว่าบาทเองครับ ก็ถือว่าโอเคเลย
ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ
รวมราคารวมส่งมันอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทครับ ก็มันเริ่มเก่าแล้วครับของผมเริ่มขึ้นสนิม ผมก็เลยสั่งมาเปลี่ยน ก็เดี๋ยวไปดูวิธีเปลี่ยนกันเลยครับ ว่ามันยากหรือว่าง่าย ลองไปดูครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีเปลี่ยน Hot Shoe อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มีไขควงแฉก ไขควงปากแบน แล้วก็เข็มครับ เรามาดูวิธีเปลี่ยนนะครับ นี่ Hot Shoe ของใหม่ อย่างแรกเลย นี่ครับ เอาเข็มค่อยๆสอดออกไปครับ สอดเข้าไป เพราะว่าข้างในขาตรงนี้มันมีสลักล็อกอยู่ สอดเข้าไปเพื่อให้ขาตรงสลักมันลอยขึ้น ดูของเดิมก่อนนะครับ นี่นะครับ มันจะมีขาเห็นไหมครับ เป็นเงี้ยงอยู่ เราก็เลยต้องใช้เข็ม แทงเข้าไปครับ จริงๆจะใช้ไขควงแงะเลยก็ได้ แต่ตรงนี้มันจะเป็นรอยได้ ตัว body จะเป็นรอย ทำแบบที่ผมทำเนี่ยครับ ง่ายสุดละเห็นไหมครับ มันก็จะลอยขึ้น แล้วเราก็เอาไขควงปากแบนก็ได้ครับ ค่อยๆสไลด์ออกมา เบาๆ เห็นไหมครับ ตอนที่เราแงะ ขามันจะลอยขึ้นมา ตัวสลักนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ ไม่งั้น body อาจจะเป็นรอยได้อืมค่อยๆแงะออกมา สไลด์ออกมาครับ นะครับคุณละ ไม่ยากครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นรอย เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว ก็เลื่อนออกมาเลยครับ อ่าหลุดละ นี่ของเก่าเป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> คราวนี้เราก็มาเปลี่ยนใช้ไขควงแฉก เพื่อไขของเดิมออก มองเห็นไหมครับ นี่ มีอยู่สี่ตัวนะครับน็อตวางไว้ ค่อยๆไขออกมาครับมันไขง่าย ค่อยๆหมุนออกนะครับเนี่ยครับมีน็อตอยู่สี่ตัว ตัวเล็กๆไม่ต้องออกแรงมากครับเบาๆ ของใครที่ขึ้นสนิมนะครับไปหามาเปลี่ยนไปซื้อมาเปลี่ยนได้เลยไม่แพง เนี่ยครับมันก็จะเก่าๆหน่อยของเก่า มันก็จะมีฝุ่นมีอะไรเราก็ปัดทำความสะอาดมันหน่อยนะครับ ก็เตรียมของใหม่มาเลย ของใหม่ก็จะสวยสดงดงาม วางได้เลยครับตำแหน่งตรงใช่ไหมครับตรงเป๊ะ มองเห็นกันใช่ไหมครับ นี่ประมาณนี้ ตำแหน่งมันตรงกันอยู่แล้วครับก็แค่เอาไขควง ใส่รูลงไปเลย ก็ขัน เบาๆนะครับไม่ต้องออกแรงมาก เป็น ระวังระวังหน่อยครับเดี๋ยว body ของเราจะเป็นรอย นะครับสี่ตัวเสร็จแล้ว เสมอ เพราะมันตรงรุ่นนะครับคราวนี้เราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไป เนี่ยครับที่ผมบอกว่ามันจะมีเงี้ยงอยู่เห็นไหมครับนี่เงี้ยง ต้องระวัง ใส่เข้าไปเลยครับ แก๊ก แก๊กเดียวครับคราวนี้ไม่หลุดแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่คือวิธีเปลี่ยน Hot Shoe สำหรับ Hot Shoe ของใครที่มันขึ้นสนิมนะครับไปหาซื้อมาได้เลยเก่าๆถ้ามันเก่าแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยมันเก่ามาก ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ สั้นๆ ง่ายๆ เดี๋ยวนี้มีเว็บมีแอปหลายๆแอปที่ขาย ลองไปหามาเปลี่ยนครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ใครบาง บางท่านอาจจะซื้อได้ถูกกว่านี้ก็ ลองมาแชร์ประสบการณ์กันได้ครับ มีอะไรก็เข้ามาถามได้มาคอมเมนต์ได้ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วย แล้วเราจะมารีวิว อะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ หรือกล้อง ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีก ขอบคุณมากครับ